สวัสดีครับก็วันนี้ คือในสวนนะครับมีทองหลางแค่2อย่างเองคือทองหลางอันแรกก็คือทองหลางน้ำพันธุ์ก้านแดงมีหนามนะเป็นพันธุ์ที่ว่าในสวนเนี่ยเป็นพันธุ์นี้ทั้งหมดเลยที่ปลูกเป็นหลักนะครับก็ได้ต้นพันธุ์เป็นต้นพันธุ์ที่ทำการทดลองครั้งแรกนะครับอีกอันนึงคือ ทองหลางที่เป็นทองหลางลายนะครับทองหลางลายอันเนี้ยที่ปลูกไว้เนี่ยคือมันเป็นพืชตระกูลถั่วซึ่งอันเนี้ยแมลงมากินมาเข้ามาทำลายนะครับมาอยู่ได้แสดงว่ามันน่าจะอร่อยแล้วก็ดึงดูดแมลงได้ดีก็คือเป็นตัวล่อแมลงนะเป็นตัวล่อแมลง ที่เอามาปลูกเนี่ยจริงๆแล้วดอกมันสวยนะครับใบก็สวยนะครับเป็นคนชอบอะไรที่สวยๆงามก็ปลูกแล้วก็เน้นว่าเราสร้างสมดุล ในระบบนิเวศนะครับให้กับสวนก็ปลูกไปแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยก็คือเป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกันถ้าทองหลางเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกันพอพืชตระกูลถั่วเนี่ยเราปลูกแล้วเราก็ได้ประโยชน์จากการที่มันสร้างไนโตรเจนสร้าง ธาตุอาหารให้ต้นไม้นะแล้วก็ทำให้ดินดีอะไรเงี้ยมันเป็นคุณสมบัติของพืชตระกูลถั่วล่อแมลงอันหลักๆเนี่ยคือพันธุ์ทองหลางน้ำพันธุ์ก้านแดงนี่แหละนะครับพันธุ์ที่ปลูกคู่กับทุเรียนทุกต้นนะครับตัวเนี้ยหลักๆก็คือนอกจากว่ามันเป็นตัวที่สามารถล่อให้แมลงมากินนะครับเป็นที่อาศัยของไอ้พวกที่เป็นจุลินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยเพราะตัวเนี้ยเป็นพรีไบโอติกเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อได้นะครับเวลาเราปลูกไปเนี่ยถ้าสมมุติมีจุลินทรีย์กลุ่มดีมาอยู่ในทองหลางเราเยอะๆเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะถ่ายทอดไปสู่ทุเรียนเราเพราะว่าเราปลูกทองหลางกับทุเรียนเนี่ยปลูกคู่กันมันก็ถ่ายทอดไปทางรากได้แต่เนี่ยน้ำหมักเนี่ยของเราเนี่ยมันก็พัฒนาไป3สูตรแล้วนะสูตร1ก็จุลินทรีย์เขาแสงไปทองหลางสูตร2เอนโดไฟนะครับสูตร3เอ็กโตไฟนะครับทั้ง3ตัวเนี่ยถ้าเกิดเกษตรกรเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ในสวนได้ดีได้เป็นคิดว่าในเรื่องของต้นทุนการผลิตหรือทำให้เกิดความยั่งยืนได้ง่ายเลยนะเพราะ มีอาวุธทั้ง3ชนิดซึ่งอยู่ที่เราไปปรับใช้นะถ้าเราปรับใช้ดีเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีแล้วครับมีทองหลาง ไอการแย่งอาหารเนี่ยคือบ่งบอกได้ในทั้งทฤษฎีและหลักการเนี่ยคือตัวเนี้ยสร้างปุ๋ยให้ต้นไม้ได้แน่นอนแต่ทีนี้คนที่ปลูกทองหลางแล้วทองหลางยังเล็กกว่าทุเรียนถ้ามันยังไม่โตพอคือเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมีส่วนในการแย่งปุ๋ยจากทุเรียนได้เพราะอะไรก็ต้องการโตเหมือนกันไงนั้นถ้าเราปลูกแล้วเราให้ปุ๋ยทั้งทุเรียนให้ปุ๋ยทั้งทองหลางก็จะไม่แย่งกันมันก็จะโตไปด้วยกันสักพักหนึ่งถ้าโตได้ที่แล้วมีศักยภาพในการผลิตไรโซเบียมเนี่ยสามารถสร้างไนโตรเจนตึงไนโตรเจนได้ต่อไปก็จะแบ่งปันให้ทุเรียน แรกๆเลยที่เราปลูกทองหลางคู่กับทุเรียนเนี่ยถ้าทองหลางโตพอๆกับทุเรียนนะมันจะแบ่งสัดส่วนแมลงที่เข้าทำลายทุเรียนกับทำลายทองหลางเนี่ยประมาณ 50-50 เท่ากัน แต่พอสักพักหนึ่งทองหลางเริ่มโตกว่าเนี่ยสัดส่วนที่จะมาเข้าทำลายทุเรียนนั้นเริ่มน้อยลงเรื่อยๆถ้าพอทองหลางโตกว่าทุเรียนเนี่ยผมมองว่ามันจะกลายเป็นอีก step หนึ่งคือมัน จะปลดปล่อยพวกไซโตไฟล์ปลดปล่อยมาขับไล่ไม่ให้แมลงเข้าใกล้ต่อไปในอนาคตถ้าเราจะทำระบบอินทรีย์หรือระบบที่ว่าพึ่งพาสารเคมีน้อยเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีทองหลางน้ำเนี่ยโดยเฉพาะพันธุ์ก้านแดงนะครับเป็นตัวขับไล่ไม่ให้แมลงเข้ามาใกล้แล้วเราก็จะทำการเกษตรโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์เนี่ยหรือเกษตรที่ลดต้นทุนโดยใช้สารเคมีน้อยหรือไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ย อันนี้จะง่ายขึ้นนะครับต่อไปในอนาคต ตรงแถบนี้ครับปกติแล้วเนี่ยตรงนู้นเนี่ยคือมันจะแฉะมันจะปลูกอะไรไม่ขึ้นแต่พอมีทองหลางแล้วดินมันแห้ง โครงสร้างของดินมันดีขึ้นมันปลูกขึ้นเลยนะครับอันนี้ก็จะให้เห็นว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็แต่งไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้า มาแล้วทำให้กิ่งทุเรียนมันทิ้งกิ่งอะไรเงี้ยใบทองหลางอย่างที่ว่ามันเป็นลักษณะการเหมือนออโต้นะตอนเช้าๆเนี่ยตอนเช้าหรือตอนช่วงเย็นแดดอ่อนเนี่ยมันจะนอนแสงแดดก็ส่องเข้าไปได้ ต้นไม้ก็ได้แสง พอตอนกลางวันเนี่ยมันก็ตั้งขึ้นแสงแดดก็ส่องลอดได้มันไม่เหมือนไม้อื่นที่ยืนใบยืนอยู่บนเนี้ยมันไม่ออโต้ตามนะเสร็จแล้วตัวเนี้ยมันก็ได้แสงตลอดข้อดีของการได้แสงตลอดแล้วก็แสงความเข้มข้นน้อยลงเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างอาหารสังเคราะห์แสงได้ตลอดเวลาพอสังเคราะห์แสงได้ตลอดเวลามันก็มีการสร้างอาหารได้ตลอดเวลามันก็โตได้เร็ว นะโตได้เร็วทำงานได้ตลอดเนี่ยมันก็ถ้ามุดมีทองหลางอยู่นะความชื้นหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนงั้นการเจริญเติบโตมันก็จะเป็นปกติตลอดไงมันไม่มีก้าวกระโดดหรือว่าหยุดชะงักจากสภาพแวดล้อม มันจะเป็นการปรับสมดุลให้ธรรมชาติปรับสมดุลของระบบนิเวศในสวนของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของทุเรียนเราหรือพืชที่ปลูกครับอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้นะครับเนี่ย ในส่วนของตรงนี้เองนะครับเนี่ยที่ผมปลูกใกล้ๆเนี่ยก็แต่งถ้าคิดว่ามันเกะกะอยากให้ต้นทุเรียนมาก็แต่งออกนะครับแต่งออกไปเลย แต่ตรงนี้นะครับนี่โคกนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างโคกนี้เลย เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเหมือนเวลาเดินมานะครับใส่รองเท้าบูทเนี่ยเราเหยียบลงไปเนี่ยโอ้โหเกือบมิดรองเท้าบูท มันดินมันแฉะหมดเลย นะดินมันแฉะหมดเลย แต่พอปลูกทองหลางไปก่อนเลย คือปลูกไป2 รอบ3 รอบตรงนี้ตายหมดเลยครับเนี่ยเห็นต้นไม่เท่ากันเพราะว่าปลูกแล้วไม่รู้จะขึ้น พอปลูกทองหลางไปนะครับปลูกขนาดไป โครงสร้างของดินเริ่มดีเอาทุเรียนมาปลูกขึ้นเลยครับเนี่ย เอาทุเรียนมาปลูกขึ้นเลยซึ่งปกติแล้วมันไม่ได้ขึ้นง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นที่แฉะ นะเป็นที่แฉะที่อุ้มน้ำเพราะนี้เป็นแปลงที่ว่า เหมือนไล่ดินลงมาแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นดินเหนียวมากดินเลนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ที่ปลูกทีหลังเนี่ยคือปลูกทุเรียนไม่ขึ้นพอเอาทองหลางมาใส่นะตรงนี้เป็นดินเลนเลยครับแฉะมากเลยเนี่ย เนี่ยพอทองหลางโตนะดินเนี่ยจากที่ว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเดินมาเนี่ยครับอย่างรองเท้าเนี่ย ใส่นี่ เลอะเปอะปะ ยุบไปหมดเลยอย่างผมใส่รองเท้าบูทเนี่ยก็คือเกือบมิดนะครับในแถวเนี้ยมันเป็นน้ำเป็นเละหมดเลยหน้าฝนนี่นะฝนตกเยอะแบบเนี้ยพอเอาทองหลางมาใส่ดินเนี่ยตรงเนี้ยมันแห้งหมดเลยพอทองหลางมันดูดน้ำไว้แล้วก็ปลูกทุเรียนขึ้นเลย ที่ทำแบบนี้ก็คืออยากให้มันเห็นในเชิงประจักษ์ว่า จริงๆแล้วทองหลางเนี่ยอยู่ที่เราจัดการเราชอบระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยอยู่ที่เราชอบเลยไอ้ที่ทำแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าผมอยากปลูกให้มันเป็นพืชพี่เลี้ยง นะปลูกใกล้ๆแบบนี้คือ
ของพี่พรสประมาณกี่เมตรคะ เมตรหนึ่ง
ก็ประมาณเม็ดเดียวครับประมาณเม็ดเดียวจากโคนนะเม็ดเดียวเนี่ยคือปลูกให้เป็นพืชพี่เลี้ยงไปเลยก็คือป้องกันแมลงให้เรายิ่งทองหลางโตนะครับอย่าไปคิดว่าทุเรียนไม่โตนี่สังเกตจากตัวเองเนี่ยคือผ่านมา2 ปีเนี่ยยิ่งโตยิ่งงาม ยิ่งโตยิ่งสวยทุเรียนเนี่ยคือปกติเนี่ยคือมันจะสวยแบบที่เคยผ่านมาที่เห็นในคลิปก่อนๆที่สวยเหมือนกันแต่สวยแบบใบเล็กสวยแบบไม่ยังไม่ชุ่มชื่นสดชื่นแต่พอทองหลางโตปั๊บมันเปลี่ยนเลยนะมันเปลี่ยนเยอะเลยอันนี้คือ เป็นไปได้หลายทางเป็นไปได้หลายทางทางแรกก็คือว่าทองหลางเนี่ยมันถ่ายรากในพอเวลาครบ1 ปีเนี่ยถ่ายรากพอถ่ายรากแล้วก็อาหารที่สะสมมาทั้งหมดเนี่ยบ่มไรโซเบียมที่ผลิต ที่สร้างอาหารมาทั้งหมดที่ตึงไนโตรเจนมาทั้งหมดปลดปล่อยให้ทุเรียนกินเพราะเราปลูกใกล้กันนะรากมันทนกัน อันที่2เป็นไปได้ว่าถ้าอยู่ใกล้เคียงกันแบบนี้ รากทุเรียนเนี่ยอาจจะเกิดปมอันนึงของข้างหลังเป็นไรโซเบียมนะของทุเรียนเนี่ยกลายเป็นนี่ละคือตัวแบคทีเรียที่สามารถตรึงไนโตรเจนได้มันขยับมาเกาะ พอขยับมาเกาะปั๊บเรียกว่าไรโซแบคทีเรียที่อยู่ด้วยกันกับรากทองหลางเนี่ยมาเกาะกับรากทุเรียนเรียกไรโซแบคทีเรียเนี่ย ตัวนี้ สร้างอาหารได้ตรึงไนโตรเจนได้ต่อไปทุเรียนก็สามารถสร้างอาหารได้เองอันนี้จะลดต้นทุนมหาศาล สำหรับ ใบทองหลางนะครับที่เอามาเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลาง สูตร1นะครับหรือก็เป็นเอนโดไฟสูตร2แล้วก็เอ็กโตไฟสูตร3เนี่ยมีเทคนิคที่ทดลองทำนะครับมันแตกต่างกันอย่างนี้ สำหรับสูตร1เลยนะครับสูตร1เลยเนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใบทองหลางเนี่ย ชอบกินยอดอ่อน ใบส่วนที่เป็นอ่อนๆทั้งหมดเนี่ยมักขึ้นเร็วมากนะครับชอบกินยอดอ่อนแล้วก็ ในลักษณะที่เอาไปใช้เนี่ยคือตั้งแต่ยอดมันเนี่ยนะครับไล่มาหมดเลยทั้งกิ่งทั้งก้านเลย ถึงสีนี่เลยครับ ส่วนที่เป็นสีขาวๆเนี่ยไม่เอาละแต่ส่วนที่เป็นสีเขียวขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลยแล้วก็วิธีใช้คือตัดเป็นท่อนๆเลยเอากรรไกรตัดเนี่ยครับ เป็นท่อนๆเลยแต่อันนึงคือจะต้องให้ใบมันแห้งถ้าฝนตกเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นตะไคร่ ขึ้นตะไคร่เพราะว่ามันมีสาหร่ายที่มากับน้ำฝนเนี่ยนะมากับสภาพแวดล้อมเนี่ยไปจับที่ใบตอนเนี้ย พอใบไม่แห้งปั๊บเราไปหมักเนี่ยตะไคร่มันขึ้นก่อนจุลินทรีย์ที่เราหมักอีกครับอันนี้คือหลักๆเลยต้องให้ใบแห้ง ใบที่ไม่ใช้ก็คือ ใบที่มี โรคแมลงทำลายนะครับโดยเฉพาะงี้เห็นไหม ราสนิมเกาะ อันนี้โรคแมลงทำลายเนี่ยนี่เป็นราดำขึ้นนะ พวกเชื้อราเข้าแล้วก็พวกที่แมลงทำลายไปเยอะๆแล้วนะมีร่องรอยเงี้ยแล้วก็ใบแก่เกินไปนะครับ เราก็ไม่ใช้ พวกเนี้ย มันไปหมักแล้วน้ำหมักที่ได้มันอาจจะขึ้นสีหรือใช้ได้มันได้จากมันได้ที่ใช้ได้นะมันได้เป็นคุณสมบัติของจุลินทรีย์ข้อแสง คือคุณสมบัติของโรโดแบคเตอร์แคปซูลาตัสที่เราเลี้ยงนะแต่คุณสมบัติของธาตุอาหารหรือฮอร์โมนเนี่ย มันจะได้น้อยไงเราก็เลยน้ำหมักเราไหนๆทำแล้วก็ทำให้มันได้ดีที่สุดเพราะไปใช้มันจะ คือคุ้มค่าทุกอย่างไงเน้นความคุ้มค่าเนี่ยใช้ในครั้งเดียวแล้วก็มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยเนี่ยเราก็จะเลือกใช้เฉพาะที่มัน ใบที่มีคุณภาพดีนะครับใบที่ดีมีคุณภาพเนี่ยก็จะเลือกใช้ ยอดอ่อนเนี่ยครับมันจะมีฮอร์โมนเยอะฮอร์โมนเกี่ยวกับการเจริญเติบโตก็คือจิบเบอริน ออกซินไซโตไคนินเนี่ยอยู่ที่ยอดเยอะ พอขึ้นมาถัดมาจากยอดอ่อนหน่อยนึงส่วนที่เป็นก้านนะครับแล้วส่วนที่เป็นข้อที่ต่อมาเนี่ย พวกอะมิโนพวกอะไรพวกเนี้ยมันจะสะสมเยอะ ถัดมา เป็นใบนะในส่วนของใบเลยแล้วก็ส่วนของลำต้นไอ้ส่วนของกิ่งใหญ่ๆเนี่ยกิ่งที่เป็นสีเขียวนะ ได้ธาตุอาหารเยอะเนี่ยมันจะไล่กันมาถ้าเราใช้ทั้งหมดเนี่ยคุณภาพของน้ำหมักของเราอะแทนที่จะเป็นไล่แมลงอย่างเดียวหรือว่าใช้เกี่ยวกับฮอร์โมนอะไรเติมตัวอย่างเดียวมันเป็นตัวบำรุงได้อย่างดีเลยมันแทนอะมิโนได้แทนฮอร์โมนได้เลยไม่ต้องใช้แล้วใช้อันนี้อย่างเดียว อันนี้สูตรน้ำแดงนะสูตรจุลินทรีย์ข้อแสงไปสีเป็นไงบ้างครับพอใช้ได้นะ
สวยมาก
เสร็จแล้วอีก2สูตรนะครับอีก2สูตรคือ ตัวนี้ยอดอ่อนไม่ชอบกิน ตัว2ตัวเนี่ยคือจากการที่ทำนะที่เขาเก็บไว้ได้ไม่นานเนี่ยเก็บไว้ได้ไม่นานนะเพราะเอายอดอ่อนไปหมักเนี่ย มันจะกินเร็วมากภายใน48ชั่วโมงหรือภายใน2วันเนี่ยมันจะกินเหี่ยวหมดเลยเละหมดเลย คือจุลินทรีย์พวกนี้เก่งมากเลย ผมคิดว่ามีหลายตัวที่มีประสิทธิภาพสูงในการย่อยสลายย่อยเก่งมากครับผิดกับตัวนี้นะอยู่เป็นครึ่งเดือนก็ยังย่อยไม่หมด จากที่ผ่านมานะถ้า ตัวชี้วัดก็คือ ถ้าน้ำแดงเนี่ย น้ำแดงนะ เวลาทำประมาณ 5-7 วันเนี่ยคือ3วันเป็นต้นไปเนี่ยถึง7วันเนี่ยถ้ามันขึ้นฝ้าแบคทีเรียที่ผืนข้างหน้า จะเป็นยังไงแล้วแต่มันขึ้นฝ้าแบคทีเรียแล้ว อยู่ในช่วงนั้นนะมันอาจจะแดงพักหนึ่งแล้วที่เหลือมันก็ drop ลงกลายเป็นสีอื่นกันนะ อันนั้นนะผมไปลองใช้ดูทุกอันแล้วใช้ได้คือสามารถใช้ได้แล้วเป็นสังเคราะห์แสงใช้ได้แต่ที่ใช้ไม่ได้คือถ้ามัน drop แล้วเนี่ยเราไปต่อเชื้อไม่ได้เฉยแต่ถ้าใช้เนี่ยใช้ได้หมดเลยแม้แต่เขียวๆข้างหลังเนี่ยผมเก็บไว้เป็นเดือนแล้วเนี่ย ใช้ดีด้วยไม่ใช่ใช้ได้ธรรมดาใช้ดีด้วย ก็ใช้ได้หมดงี้อย่าไปซีเรียสว่าถ้าหมักไม่สวยแล้วใช้ไม่ได้มันใช้ได้หมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้ครับเพราะว่าจริงๆมันก็นอนก้นนั่นแหละ เขย่าเขย่าหน่อยมันก็เหมือนนอนอยู่นะมันก็พอมันก็ใช้ได้แล้วเนี่ยใช้ได้ นี่ใช้ได้หมดเลยแต่อันนี้ให้ใช้กลิ่นในการวัด กลิ่นเหมือนแบคทีเรียเน่าก็ทิ้งได้แต่ถ้าเกิดกลิ่นยังดีอยู่เหมือนน้ำหมักทั่วไปเนี่ย ก็ยังใช้ได้อยู่ครับเพราะมันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอในการใช้ เพราะมันเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าเคมีไม่ว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่ยาเทวดาที่ไหนมันต้อง พยายามเติมไปต่อสู้กับเชื้อโรค เติมด้วยความสม่ำเสมอเติมในโดสในความเข้มข้นที่พอเหมาะพอสมนะครับเหมือนมีวินัยในการใช้มันก็รอดแล้วเนี่ยน้ำ3อย่างนี่ถือเป็นคุณมหาศาลต่อวงการเกษตรของไทยนะครับเนี่ยน้ำ3อย่างเนี่ยเพราะว่าง่ายที่สุดแล้ว ทีนี้ขึ้นอยู่กับคนว่าจะเปิดใจไหมจะยอมรับไหมแล้วจะทำใช้จริงไหม ตอนเนี้ยในกลุ่มของผมเองนะในกลุ่มของตำบลชำรากแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยของจังหวัดตราดเนี่ยตอนนี้ถ้าไม่มีเวลาพ่นครั้งหนึ่งพ่นแต่ละรอบนะถ้าไม่มีน้ำสองสีเนี่ย นอนไม่หลับเป็นเหมือนกันทุกสวน เขาใช้ต่อเนื่องมาเกือบปีหรือปีกว่าเนี่ย เหมือนกันทุกสวนครับถ้าไม่มี2ตัวนี่ใส่ไปในถังพ่นยาเนี่ยถังที่พ่นนอนไม่หลับไม่พ่นแล้วก็ เหมือนไปทำงานอื่นเลยวันนี้ไม่พ่นรอให้มีนี่ถึงจะพ่น
ก่อนแสดงว่าตอนนี้
เกษตรกรเนี่ยมันจะมี2 step ก็คือยาลากับยาแมลง เมื่อก่อนเนี่ย เป็นเกษตรกรที่ใช้เคมีเหมือนบ้านนี้เหมือนกันก็คือถ้าไม่ใช้ยาลา ยาแมลงใส่ไปในถังพ่นไม่พ่นเหมือนกัน หรือถ้าจะพ่นก็นอนไม่หลับ ตอนนี้คือไอ้นั่นไม่สนละเพราะถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องนะเอาอยู่ภายใน 2-3 ครั้งเลยคือใช้เนี่ยตัวสูตร2เนี่ยเอนโดไฟนะก็คือใช้ต่อเนื่องเนี่ยมันก็เอาอยู่ใน 2-3 ครั้งแต่ที่ผมแนะนำมาตลอดคือใช้คู่กัน ไม่ได้เคยใช้อย่างเดียวเลยใช้คู่กันมาตลอดนะครับ ใช้คู่กันหมายถึงว่า ถ้าน้ำ200 ลิตรที่พ่นตามปกตินะถ้าพ่นตั้งแต่ยอดยันโคนลงดินเนี่ยอย่างละ1ขวด1ขวดคืออย่างละ 1.5 ลิตรเนี่ย น้ำ200 ลิตรแต่พอมาพ่นแผลทำแผลแล้วก็ลงที่โคนเนี่ยอย่างละ2ขวดน้ำ200 ลิตรอีกอันนึงคือ ไม่ไหวละใช้เคมีเอาไม่อยู่ละรักษาแผลทำแผลเสร็จก็ผสมเพียวๆเลยสูตร1สูตร2แล้วก็ไปทาหรือพ่นทุก3วัน อย่าไปคิดว่ามันเป็นน้อยเป็นมากไม่เท่ากันอย่าไปคิดว่าผมบอกไป3ครั้ง3วันครั้ง3ครั้งก็หายแล้ว ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ยมันไม่หายนะมันต้องใช้จนหายเหมือนถ้าเป็นเยอะแล้ว ก็หยุดใช้คืออาการดีขึ้นแล้วหยุดใช้คือถ้าไปหาหมอก็เหมือนว่าเลี้ยงไข้ ไม่ให้มันหายขาดถ้าเราใช้เราก็ต้องใช้ให้มันหายขาดเลยแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่มาเริ่มป้องกันใหม่ก็ฉีดตามปกติถ้ารักษาแล้วก็ต้องรักษาให้หายขาด นะมันก็เป็นเทคนิควิธีการใช้ นะครับ ก็ในส่วนของ การนำไปใช้เนี่ยคือเน้นการพึ่งตัวเอง ถ้าเกษตรกรพึ่งตัวเองได้ทั้งหมดมันก็ ลดค่าใช้จ่ายได้มหาศาลพอลดค่าใช้จ่ายได้มหาศาลเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าไม่มีรายจ่ายไอ้รายได้ที่คงเดิมมันก็จะกลายเป็นว่ารายได้มันเหลือ ครับรายได้มันเหลือพอรายได้เหลือปั๊บมันก็จะมีกำลังไปต่อยอดหรือทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะครับที่ทำแบบนี้คือตอบโจทย์ของหลักเศรษฐกิจพอเพียง หลักของการพึ่งตัวเองเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์สุดเลย เพราะทุกอย่างเนี่ยที่มีอยู่ในสวนเนี่ยมันสามารถหมุนเวียนไปพึ่งพาตัวเองได้หมดเลยครับงั้นการที่เราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็เหมือนมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละ ทั้งที่รายได้อาจจะเท่าเดิมหรือไม่ได้มากกว่าเดิมแต่ว่ามันเหมือนมากกว่าเดิมเยอะเพราะไม่ได้จ่ายออกไม่ใช่ทางเลือกนะมันคือทางรอดอันนึงเลยที่เขาทำมาเนี่ย จากคนที่ไม่สามารถ เลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ลืมตาอ้าปากยังไม่ได้ชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยคือทำสวนก็จนจนตลอดแต่ก็เห็นแววว่าทำสวนแล้วรอดแล้วทำสวนแล้วอยู่ได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็ดีใจด้วยที่ว่าทางอาจารย์วิโรจน์พันธ์นะครับ แล้วก็ทาง มูลนิธินะที่ เอาตัวนี้มาส่งเสริมให้กับเกษตรกรซึ่งถือว่าเป็นบุญคุณมหาศาลนะครับต่อประเทศชาติ